ฮัลโหลทุกคน Welcome to Diet with me episode สองนะคะ ช่วยนี่ดูดิ น่ากินมาก อืมเอออร่อยมาก อร่อยทุกรอบ อืมโหมันเป็นเมนูที่แบบ fail ไม่ได้อะทุกคนโคตรอร่อยเลย present มุมใหม่นะคะของห้องใบนี้ ก็ช่วงนี้อินระบายสีนิดหน่อย เพราะว่าเออไม่เครียดดี ด้านซ้ายคือ reference ของเขา ด้านขวาคือที่พิมวาระบาย
ถ้ามันสารอาหารดีมันก็ บางทีมันก็ เป็นอย่างนี้แหละ
ฮัลโหลทุกคน Welcome to Diet with me episode สองนะคะ ช่วงนี้อากาศแย่มาก พิมวาแบบต้องเปลี่ยน routine ตัวเองเยอะมากก็เลยอยากจะมา vlog ให้ดูนะ ออกกำลังกายเอยอะไรเอยการกินคือต้องดีมาก เพราะพิมวาเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าสุขภาพเราย่ำแย่ไปกว่านี้มันอาจจะแย่นะคะ ก็จริงๆแล้วอะช่วงเนี้ยแอบอยากไปวิ่งข้างนอก เพราะว่าทุกคนไปวิ่งเพื่อนพิมวาไปวิ่ง แต่ว่าอากาศมันแย่เนาะ ก็เลยต้องเปลี่ยน routine การออกกำลังกายตัวเองค่อนข้างเยอะโอเคเดี๋ยววันนี้จะทำข้าวเช้าออกกำลังกายแล้วเพื่อว่าจะจัดห้องเล็กน้อยแล้วก็เคลียร์งานอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าอยากกินอันนี้มากตื่นเช้ามาแล้วมันมีแบบบลูเบอร์รี่แพนเค้กที่เคยทำไว้ในแจกสูตรเมนูคลีน อี พี ที่น่าจะสิบสองอะทุกคน มันอร่อยมากแล้วว่าฉันรู้สึกว่าฉันต้องการสิ่งนี้ก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะคะ ช่วงนี้จะบังคับตัวเองให้กินให้มันร่างกายมัน recover นิดนึง ทุกคนดูเสียงพิมวาดิ อยากจะให้ฟังความแห้งในเสียงนะคะ <laughs> มันแย่มาก ก่อนทำอาหารเช้าขอป้ายยาสิ่งที่แบบช่วยชีวิตในช่วงนี้ มันคือชาแบบ throat coat อะถ้าเกิดใครไม่รู้มันจะเป็นเขาเรียกชานักร้องอะทุกคนพิมวากินตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงตอนนี้นะคะ มันจะเป็นแบบสมุนไพรธรรมชาติที่ช่วย feel แบบทำให้คอมันชุ่มชื้นอะมันมีหลายรสมาก โอ้โห เสียง มันมีหลายรสมากทุกคนลองไปหาดู แต่ว่าเวลากินเข้าไปมันจะแบบทำให้คอแบบไม่แห้งขนาดนั้นดูนะ คือมันเหมาะมากกับช่วงนี้เพราะว่าดูดิคำเดียวเท่านั้นเสียงดูใสขึ้นมาเออคอดูไม่แห้งนะคะ จริงๆมันเหมาะมากกับช่วงนี้เพราะว่าฝุ่นมันเยอะใช่ไหมอยากจะแบบแชร์เพราะว่าทุกคนน่าจะมีปัญหาเดียวกันและคอแห้งสุดๆ มาทำข้าวเช้ากันพิมวาจดสูตรไว้ใน iPad นะคะทุกคนสามารถที่จะไปหาสูตรในวิดีโอนั้นได้นะขี้เกียจอธิบายอีกรอบ เดี๋ยวจะพยายามมั่วดูใหม่หลักๆไม่มีอะไรมากคือทุกคนจะใช้แบบพวก protein powder กันใช่ไหมเวลาทำแพนเค้กแบบนี้แต่ว่าเพราะว่ามันแห้งแล้วก็ช่วงนี้พยายามกิน process ให้ได้น้อยที่สุดนะคะ ร่างกายจะได้แบบแข็งแรง แล้วก็เอิ่มเลยใช้เป็น cottage cheese แทน oat flour หกสิบ กรัมนะคะ จริงๆ มันน่าจะคือแบบไอตัว oatmeal อะที่มันเป็นตัวโอ๊ตอะแล้วเขาก็เอามาป่นละเอียด chia seed superfood ของเรา หนึ่ง ช้อน ไข่ ฮึบหนึ่งฟอง baking powder ใส่ หนึ่ง ช้อนชานะคะ cottage cheese ใส่ สองร้อย กรัม ฮึบ มันได้เข้ากัน น้ำมันมะพร้าวก็เช็ด ฮึบชิ้นหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ ชวบ ใส่บลูเบอร์รี่แล้วน่ากินมากราดน้ำผึ้ง เสร็จแล้ว เออโปรตีนประมาณ สี่สิบ นะคะ carb ห้าสิบ แล้วก็แคล สี่ร้อยแปดสิบ เป็นสูตร high protein ที่ใกล้เคียงแพนเค้กจริงที่สุดแล้วทุกคน อร่อย I love อืมก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปพรุ่งนี้ plan ว่าจะเล่นขา ไม่ชอบเล่นขาเลย แต่ว่าไม่ได้เล่นมานานมากตูดหายไปแล้ว เดี๋ยวซะหน่อย เปลี่ยนเกงเรียบร้อย พร้อมไปออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าก่อนไปขอแนะนำสปอนเซอร์ของวันนี้ก่อนเป็นประกันสุขภาพ Active Health จากประกันภัยไทยวิวัฒน์นั่นเอง ประกันตัวนี้คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเป็นสาย Active หรือว่าชอบดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เพราะว่ายิ่งเราออกกำลังกายแล้วก็ stay active เนี่ย จะยิ่งสามารถแบบลดเบี้ยประกันลงได้สูงสุดถึงแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะทุกคน ใครดู อี พี หนึ่งนะคะ ก็จะรู้ว่ามาสมัครไปแล้วนะ เป็นลูกค้าเรียบร้อย แล้วเขาก็จะให้ Smart Watch มาฟรีนะคะ แบบนี้เลย สามารถเอาไว้ track การออกกำลังกายแล้วก็ก้าวของเราที่เราเดินในแต่ละวันได้ เวลาเราเก็บแต้มการออกกำลังกายได้ถึงเกณฑ์เนี่ยเราก็จะสามารถเอาแต้มนะคะ ไปลดเบี้ยประกันได้โดยตรงเลย เพราะว่าเขามีตัว Active Health Well-being นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นศูนย์รวมสิทธิพิเศษของลูกค้าประกันภัยเลยเขามี partner แบบน่าสนใจมากทุกคนมีทั้ง Health Entertainment แล้วก็ท่องเที่ยวด้วย คือแบบครบจบอะพี่ว่าชอบประกันตัวนี้มาก เพราะว่ามันเหมือนได้รางวัลจากการดูแลตัวเองนะคะ เป็นการแบบ keep track สุขภาพเราด้วยเนาะเดี๋ยว vlog นี้นะคะเหมือนเดิมพิมวาจะเอาตัวประกันนี้ไปใช้เก็บแต้มนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าเราแบบแลกสิทธิ์อะไรยังไงได้บ้างนะ Let's go ไปยิมร้อนมากวันเนี้ยร้อนมากโอ้ยถึงแล้วง่วงมากอะ่ะ เดี๋ยวเดินหมื่นเก้าก่อนนะคะ set up เหมือนมาทำงานข้างนอกแต่เปล่า เดี๋ยวเราจะดูซีรีส์ระหว่างที่เราเดินไปด้วย ครบแล้วทุกคนหมื่นเก้านะคะ ใช้เวลาไปชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็เมื่อกี้วิ่งไปด้วยนิดหน่อย มันก็เลยนับออกกำลังกายไปแล้ว ยี่สิบสาม นาที จริงๆใครขี้เกียจแบบออกกำลังกายแล้ววิ่งแยกกันอะไรเงี้ย ถ้าวิ่งไปเลยอะถ้าเกิดว่า heart rate เราอะมันเกิน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอะเขาก็จะนับเป็นออกกำลังกายไปด้วย มันก็เป็นวิธีประหยัดเวลาดีเหมือนกัน ทุกคนขาสั่นเลยอะ ดูดิ Workout done นี่หมื่นเก้านะคะหกสิบนาทีเนี่ยวันนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้สองคะแนน ทุกคนพิมวามาอีเวนต์นะคะ วันนี้เป็นอีเวนต์ของลูซี่ลูซี่เป็นแบบแบรนด์คอลลาเจนที่พิมวากินอยู่ช่วงหนึ่งแล้วแบบชอบมากๆนะคะแบบพี่เจ้าของ ซี อี โอ เขามาที่ไทยแล้วเขาชวนมากินโอมาคาเซ I love ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงหิวมาก ข้างในมีเพื่อนๆ แล้วก็พี่ที่พิมวาแบบรู้จักเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่ามีใครบ้าง นี่คือ
สวัสดีค่ะ จากแบรนด์ไหนนะ
คุยกันในโซเชียลมานานมาก แล้วก็เป็น เอฟ ซี คุณพิมวานะคะ
ไหนเธอขายแบรนด์เธอหน่อย
ขอบคุณที่รักแบรนด์เล็กๆของเรานะคะ
ดีใจมาก ขอบคุณค่ะ วันนี้มาอีเวนต์คุณแม่คนสวยชวนมานะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยพิมมาไม่เจอกันมากี่ปี ฉันติดตามเธอหมดตลอด ฉันรู้ว่าร่างกายตรงไหนเธอเปลี่ยน
เฮ้ยดีใจที่ได้เจอนะคะ
เออใช่แต่ก่อนแต่แต่ก่อนนี้ว่า อื้อหือกับตอนนี้นี่อื้อหือ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทานข้าวกัน
ไปกินข้าวกันกินข้าวกัน
จะได้ลองดูซี่คอลลาเจนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ ร่างกายเขาให้ตัวเราอุ่นเราจะได้ไม่แบบ
อืม อร่อยมาก
กันให้ดีขึ้น
เมื่อกี้เจ้าของแบรนด์เขาบอกว่าเขาอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบสี่ค่ะ คุณชิกะ
<gasps> นี่คุณชิกะค่ะ
She just turned uh, fifty-four two days ago.
She is so young. You're very you look very young.
Thank you very much.
<laughs> Yes, can't
Very very young.
<laughs>
believe you're like fifty-four. นี่นะคะผลของการกินคอลลาเจน <laughs> Thank you for inviting me.
Thank you for coming here today.
<laughs> ใจมาก
Yeah. Stay younger forever. Forever. <laughs> ฮัลโหลถึงบ้านแล้วนะคะอ้วกมากเดี๋ยวจะทำข้าวเย็นกินนะทุกคนเป็นซุปไก่รอบที่ร้านนะคะ มันจะเป็นซุปที่ออก feel ต้มยำแต่ก็เหมือนแบบซุปไก่ที่ใส่มันฝรั่งแครอทอะไรเงี้ยแต่เราจะไม่ใส่มันฝรั่งเมื่อกี้ใส่รากผักชีเข้าไปนะคะ แล้วก็แล้วก็ใส่แครอทกับหอมใหญ่ลงไปอันนี้จะใช้เป็นเกลือดาชิที่ซื้อจากญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้คล้ายๆกันเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างมันจะมีเป็นแบบผงดาชิเฉยๆอ่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบของญี่ปุ่นป่นละเอียดมาแล้วอะไรเงี้ย ใครไม่มีก็ใช้ซุปก้อนแทนก็ได้นะคะ หรือว่าผงดาชิก็ได้ พริกไทยดำ อันนี้ก็คือต้มไปสิบนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไก่เข้าไป สะโพกติดกระดูก เอาแบบที่มันมีติดกระดูกนะทุกคน ใส่เข้าไปทิ้งไว้อีกสิบนาที ไก่ได้ประมาณนึงนะคะ เราก็จะเอามาฉีกเอาหนังออกก่อน ไม่ชอบกินหนังไก่ต้ม นี่คือว่าเลาะไก่นะคะ ออกมาจากกระดูกแล้วเราก็จะเอาแบบเนื้อเลยนิดหน่อย แล้วก็เอากระดูกไปต้มต่อนิดนึง ซุปมันจะได้หอมๆนะคะ เป็นแบบกระดูกไก่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็น portion สำหรับสองคนนะคะ พอดียายกรจะกินด้วย ก็เลยทำเผื่อเลยเยอะนิดนึงนี่อันนี้ก็คือเอาใส่จานแล้วนะคะ เพิ่มก็จะมีหอมแดงนะ แล้วก็มีผักชีนะคะ มีแครอทที่เอาจากซุปเมื่อกี้ แล้วก็มีพริก เราจะเอาแบบน้ำซุปราดลงไป ทุกคนดูดิ มันจะเป็นแบบน้ำต้มไก่อะมีมันจากแบบไก่ธรรมชาติหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็บีบมะนาวนะคะ ไหนชิมซุปเซ เอออร่อยมาก อร่อยทุกรอบ โหมันเป็นเมนูที่แบบ fail ไม่ได้อะทุกคนโคตรอร่อยเลย มันจากธรรมชาติหมดเลยอะไขมันก็คือจากไก่ใช่ไหมแล้วก็ความหวานเพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเลย แต่ว่ามันมีหัวหอมกับแครอทอยู่มันก็เลยแบบหวานธรรมชาติอะทุกคนแล้วก็มีเปรี้ยวมีหัวหอมอะมันก็จะแบบ feel แบบเผ็ดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยฉุนๆหน่อยอร่อยดี อืม
อืมไก่นุ่มมากเว้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะ เก่งว่ะเฮโย วันนี้เดี๋ยวจะไปดูคอนเสิร์ตนะคะ เมื่อวานวูบไปเลยทุกคนคือเหมือนแบบออกกำลังกายใช่ไหมแล้วก็เออไม่ได้ออกกำลังกายที่แปลว่าเดินเยอะขนาดนี้มานานมาก ทุกคน ขาสั่นเลยอะ ดูดิ แล้วเล่นขาอีกมันก็เลยแบบว่าของฟรีวันนี้เดี๋ยวจะไปคอนเสิร์ตก็เลยจะแบบว่าออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ <gasps> ไปคอนเสิร์ต Seventeen
ใจเต้นแรง มีความสุขมาก
ต้องไปตั้งแต่แบบสักสิบเอ็ดแบบเท่าไหร่บ่ายโมงอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องแบบแลกบัตรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยวันนี้น่าจะเดินเยอะมากๆอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่วาจะเดินไปสักแบบพันเก้าอะไรเงี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บที่เหลือในคอนเสิร์ตคิดว่าน่าจะต้องเดินเยอะเดี๋ยวจะทำ high protein oatmeal นะคะเฮ้ยง่วงมากต้องกินอะไรที่มันง่ายๆหน่อยนะตอนเช้าแล้วก็ให้แรงทั้งวันนะคะอยู่ท้องก็เลยเดี๋ยวจะกิน oatmeal พี่วาจะทำ attempt to ทำ high protein นะคะเป็นการทำครั้งแรกที่แบบใช้ผงแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะ work ป่ะนะเดี๋ยวลองลองดูก่อนแล้วกันนะทุกคนมี oatmeal นะคะให้ใช้เป็น rolled oats แบบนี้นะแล้วก็โปรตีนจะใช้ผงก็ได้หรือว่าใครจะแบบใช้อย่างอื่นก็ได้นะเป็นแบบเหลวๆอะไรเงี้ยแล้วก็บลีบรูแล้วก็น้ำเปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวจะใช้อันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอาโปรตีนใส่เข้าไป คือเห็นน้อยๆอะแต่เวลามันออกมามันเยอะทุกคนแล้วมันก็ค่อนข้างอิ่มประมาณนึงนะคะก็จะแนะนำว่าไม่ต้องใส่แบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพิมว่ากะกะเอาได้เพราะว่าเซียนแล้วนะคะตอนเด็กๆแบบพ่อชอบกิน oatmeal มากเขาก็เลยทำอยู่นั่นเขาก็เลยติดกิน oatmeal ตั้งแต่เด็กจนโตแบบชอบกินมากแต่อาจจะไม่เคยถ่ายเฉยๆเพราะมันดูง่ายเกินใส่โปรตีนไปหนึ่งสกู๊ป ไป ปกติไม่เคยใช้ที่เป็นแบบโปรตีนผงอะทุกคนพิมว่าจะใช้แต่เป็นแบบถ้าไม่เป็นนมไปเลยก็จะเป็นพวกแบบ feel แบบโยงโยเกิร์ตทำ overnight oat อะไรเงี้ยปกติจะชอบกิน overnight oat แต่ว่าวันนี้อยากเปลี่ยน feel นะคะอยากกินบลูเบอร์รี่ที่มันเละๆหน่อยนะคะก็เลยเดี๋ยวจะเอาลงไปต้มด้วย ทาดาเสร็จแล้วนะคะจริงๆแล้วจะบอกว่าโปรตีนที่พิมวาใช้อะมันมันรสชาติมันแบบเฮ้อนิดนึงเพราะมันเป็น hydro whey นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่อยากแบบท้องอืดแล้วไม่อยากไปปวดท้องในคอนเสิร์ตเพราะฉะนั้นจะกินอันนี้ อืมโอ้โหโปรตีนแบบ <sighs> เพราะว่าพอใช้โปรตีนผงแล้ว texture มันเหมือนมันแบบมันหวานมากอะแต่ว่าดีนะมีบลูเบอร์รี่ก็ตัดตัดกันหน่อยอะไรเงี้ยถ้ามันไม่มีโปรตีนอะมันจะอร่อยเลยอะแต่ว่าพอมันใส่โปรตีนเข้าไปแล้วมันมัน <sighs> มันสารอาหารดีมันก็ บางทีมันก็ เป็นอย่างนี้แหละนี่ไงคนขี้เกียจมันก็จะเป็นอย่างนี้
เก็บ quest เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแต่งตัวไปคอนเสิร์ตกัน ยาโฮทุกคนพิมวากับไอซ์กำลังจะไปคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวพี่สาวคนนี้คือเตรียมสวยสุดๆ พิมวากลัวโวบก็เลยมีน้ำตาลนิดนึงไปสั่งเลเล่มาแต่ว่าแบบให้เขาเอามัทฉะออกเพราะว่ากินคาเฟอีนไม่ได้เด้อไปหาที่จอดแล้วก็ไปคอนเสิร์ตกัน ร้อนมากแบบไม่รู้จะพูดยังไงว่ามันร้อนแบบมันร้อนมากๆแต่ว่าอืม
ฟังนะ ถ้าใจเราเย็น เราจะไม่เย็น
ค่ะทุกคนถึงแล้วร้อนมาก
เย้ มา
แบบดูเหงื่อดิ ตอนนี้เออพิมวากำลังเดินไปเอา คือเอาจริงว่าคนเนี้ยที่คิดว่าน่าจะได้ก้าวเยอะอะเพราะว่ามันไกลมากทุกคน คือสมมติว่ามีบัตรที่ต้องแลก wristband
อย่างแรกคือที่จอดรถเดินมานี่แล้วเราก็ต้องเดินกลับไป
ถูก
เดินไปแลก wristband แล้วก็เดินก่ลับมา
ใช ถูกซึ่งมันคือแบบอีกฟากโลกของราชมังนะคะ
อีก
ร้อนมาก
แต่ถ้าใจเราเย็น เราจะ
เราก็ ร้อน
ถูก
ร้อนไหม
ไม่สามารถลืมตาได้ด้วยซ้ำ
พวกเรานั่งกันอยู่นี้กี่นาทีละ
น่าจะแค่สิบเองมั้ง
บ้าครึ่งชั่วโมงแล้วมึง
ไม่ถึง
ถึงก็เราเข้ามาตอนสามโมง
ไม่ถึง ทุกคนไม่ต้องตกใจนี่เรื่องปกติ
ถึง
ไม่ถึง
รีวิว sound check ครั้งแรกสิ
ใจเต้นแรง
ใกล้มากอะรอบเนี้ยแถวที่ประมาณแบบ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเราอยู่นู้นค่ะ
เออ ครั้งที่แล้วเราอยู่
เก้าอี้สีเหลือง
บนนู้น
เก้าอี้สีเหลืองค่ะ
รอบนี้แบบพิมมากับไอฝ่าฟันมาได้
รอบนี้
วี ไอ พี นะคะ เพราะว่ามันต้องได้สักครั้งในชีวิตก่อนเขาจะ
เพราะว่าปีนี้พี่วอนโอน่าจะเข้ากรม
วอลแวร์สุดๆ
เป็นทหารแล้วอย่าลืมพี่นะ
ทุกคน sound check แบบร้อนมากพิมมากับไอก็คือจะเป็นลม แล้วยายไอมันเป็นแบบเลือดเลือดจางป่ะโลหิตจาง
เออเป็นโรคเลือดจาง แต่ว่าจะ
เราดูมือมันดูมือมันดูมือมัน เติมน้ำตาลเข้าไป
เห็นไหมจริงๆเราไม่ได้ชอบกินขนม
ยังเก็บเก้าไม่ครบก็เลย <laughs> จะบังคับเพื่อนเดินรอบ venue นะคะ ให้มันครบนิดนึง
มีความสุขมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ เติมพลังเล็กน้อยอ่ะกินอะไรคะหนู ทุกคนดูของแจก โอ้ยทุกคน bye bye แล้ว bye bye เก็บเก้าเก็บเก้า ฮึบ
คือเราอยู่ตรงนี้
Editor อย่าเพิ่งฆ่ากันตายนะ
มีความสุขมาก
หลังจากคอนเสิร์ตก็คือหิวมากทุกคน พิมวากับเพื่อนๆก็เลยแวะไปกินหม่าล่ากันแถวๆนั้นนะคะ เพิ่งเคยมาร้านนี้ครั้งแรกมันเวอร์มากอะคือมันใหญ่จนงงเหมือนอยู่อีกประเทศ คือสุ่มมานะ ไม่ได้แบบสวัสดีค่ะ ทำไมมันทุกอย่างมันดูเวอร์ คือสั่งหมูไปเซตหนึ่งแล้วก็ผักจำนวนมากนะคะคือแบบมันมาแบบอลังมากอะเอาจริงถ้าเป็นแต่ก่อนคือมาจะนอยและไม่กินและแล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็โอ๊ยไม่เอานู่นนี่กลัวอ้วนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันเนี้ยพอมาสังเกตตัวเองดีๆจริงๆอะฟังร่างกายตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงแล้วมันก็หิวแล้วก็หมดแรงจริงๆนั่นแหละpimwa ก็เลยกินแต่พอดีนะคะแล้วก็เอาแบบไม่จุกแล้วก็กินแบบไม่เยอะจนนอนไม่หลับอะเออทุกคนแบบไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนหนักๆนะคะพอเราคิดแบบเนี้ยเราก็ balance ให้มันพอดีพอดีไม่เครียดจนมากเกินไปเนี่ยมันก็ใช้ชีวิตได้แบบ chill แล้วก็ดีขึ้นเยอะการลดน้ำหนักคือเครียดน้อยลงเยอะมากๆ
Good morning day after concert นะคะ ร่างแหลกมาก รู้สึกว่าหลังจากออกกำลังกายแบบรัวๆมา สอง วัน แล้วก็ไปเต้น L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  อยู่ในคอนเสิร์ตแบบ เหนื่อยมาก ตอนนี้คือร่างแหลก วันนี้ก็เลยอยากจะให้เป็น rest day ที่แบบ active นิดนึง ก็คือเดี๋ยวจะไปเก็บแต้มด้วยการไปเล่นโกคาร์ทกับเพื่อนแทนนะคะ เพราะว่าเอิ่มมันจะมีแบบที่เป็น partner กับไทยวิวัฒน์ใช่ไหมเป็นโกคาร์ทอยู่แถวๆบรรทัดทองนะ น่าเล่นมาก pimwa ก็เลยจะไปเก็บแต้มแทนด้วยวิธีนั้น นี่มันคืออันนี้นะคะ ไม่รู้มีใครเคยเล่นไหม แต่ว่าช่วงนี้pimwa แบบอินทุกอย่างที่เป็นเกมนะ อยากจะไปลองเล่นดูเดี๋ยวจะแบบลากยายกรไปด้วย pimwa ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนกินดึกมากๆ แล้วก็ยังอิ่มอยู่เลย ก็เลยเดี๋ยวจะกินข้าวตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนที่จะออกไปเล่นโกคาร์ทเอิ่มมีอะไรอยากจะอวดนี่คือสิ่งใหม่ของฉัน คือpimwa เอาของที่มันควรจะเป็นแบบเครื่องอะทุกคนพริกกระเทียมต้นหอมแดงอะไรเงี้ย freeze ไว้เป็นบล็อกๆแบบนี้นะคะ เวลาเราจะใช้อะเราก็แค่แบบโยนลงไปเลยอะทุกคนมัน easy มาก เมนูที่จะทำวันนี้จะเป็น feel แบบไก่ผัดพริกกระเทียม แล้วก็เดี๋ยวว่าจะใส่มะเขือเทศแล้วก็ไข่ลงไปด้วย อยากกินทั้งหมดเริ่มทำกันจ้า จริงๆ อันนี้เอาออกมาจากช่อง freeze ประมาณนึงแล้ว ก็เลยมันเลยละลายนิดนึงแต่ว่าจริงๆ ถ้าไข่แบบมันแข็งแล้วอะทุกคนก็เอาออกแล้วก็เก็บไว้ในถุงแบบซิปล็อกก็ได้อะจะได้เอาไป freeze อย่างอื่นได้นะคะนี่ทุกคนดูมันง่ายมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ไก่ลงไป วิธีของพิมวาให้ไก่มันไม่แข็งนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนิดนึงทิ้งมันไว้แล้วเดี๋ยวเวลามันแบบเหมือนมัน feel ต้มๆนิดนึงอะแล้วก็พอมันน้ำมันหายอะมันก็จะสุกพอดีนะคะแล้วก็หนังมันก็จะ feel แบบหนังกรอบๆนิดหน่อยอะเออโดยที่มันไม่ โอ๊ยพูดไม่รู้เรื่องนะเนี่ยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยพริกไทยดำนะคะ เอามะเขือเทศใส่เข้าไปผัดนะคะอันนี้พี่มาหั่นไว้แล้วเป็นครึ่งๆนี่ดูดิน่ากินมากผัดไปให้มะเขือเทศมันแบบนิ่มๆหน่อยนึง ทำเป็น feel แบบไข่ขยี้หน่อยๆนี่มันเป็น feel feel นี้เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟน่ากินมากหอมมากอิตาดากิมาสมัมค่ะ อุ้ยหอมมาก อืมอร่อยมากอ่ะพอเตรียมไอ้พริกกระเทียมไว้แล้วมันแบบทำอาหารง่ายมากอ่ะสิ่งนี้คือเสร็จในสิบนาทีทุกคนไก่มันนิ่มแล้วแบบหวานมะเขือเทศไข่ก็นัวนะคะด้วยอาหารไทยนี่มันอร่อยจริง
ถึงแล้ว เย้ นี่อยู่ที่ Eco Car Track นะคะ ทุกคนเขาก็จะมีให้สแกนอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เปิดในแอปใช่ไหม เขาจะมีให้สแกนเสร็จแล้วก็ได้หนึ่งแต้มเรียบร้อยนะคะ เป็นวันพักผ่อนของพี่วา เออ เป็นแบบพร้อมไปกินชาบูอย่างงี้ <laughs> ว้าย เดี๋ยวกลับบ้านไปพี่มันจะไปจัดมุมใหม่ของห้องครึ่งจริงจัดไปแล้วครึ่งนึงแต่ว่าตอนนี้มันเออทุกอย่างมันยังรกอยู่นะคะเดี๋ยวจะไปจัดมุมนั้นให้เสร็จสนุกอ่ะไม่ได้เล่นอะไรอย่างงี้นานอ่ะคือจริงๆตอนแรกนึกว่ามันจะร้อนมากนะคะแต่ว่ามันขับเร็วอ่ะมันก็เลยเหมือนแบบโอ้ยลมโกรกหน้า แล้วพิมว่าแบบตั้งใจเลือกมาตอนที่มันไม่ค่อยมีคนจะได้แบบไม่มีอะไรวุ่นวายนะคะเล่นด้วยความสงบ <sighs> รู้สึกได้แบบมาทำกิจกรรมที่ชอบแล้วก็อะดรีนาลีนพุ่งแต่แบบสงบอะขออนุญาต present มุมใหม่นะคะของห้องใบนี้ก็คือก่อนหน้านี้พี่วาไม่มีที่ทำงานด้วยพี่วาย้ายไปอยู่ไอเกาหลีปีหนึ่งใช่ไหมแล้วอยู่อีกอนมันก็เอาทีวีมาตั้งตรงที่พิมวาทำงานปกติเพราะก็เลยไม่มีที่ทำงานแล้วเว้ยทุกคนเอาเป็นว่ามันเทคโอเวอร์ห้องโดยที่ไม่มีโต๊ะทำงานให้พิมวาเลยนะคะพิมวาก็เลยเปลี่ยนซอกข้างๆเตียงที่แบบอยู่แค่นี้นะให้เป็นมุมทำงานนะคะอันนี้เป็นโต๊ะกลมที่เคยอยู่ที่คอนโดเก่าอ่ะก็เอามามัน amazingly ยัดได้ตรงนี้แล้วก็เป็น setup อันนี้หนังสือทั้งหมดที่มีและอ่านนะคะอืมมีบางเล่มที่ซื้อมาดองไว้เฉยๆแล้วก็ขอนำเสนอ <laughs> ภูมิใจมากคืออันนี้มันของ Ulanzi หรืออะไรสักอย่างอะแต่ว่ามันเป็นขาหนีบแบบพวก Kindle อะไร iPad อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ว่าชอบอ่าน Kindle ตอนกลางคืนก็เลยจะแบบเอาอย่างเงี้ยแล้วก็หนีบแล้วมันก็หมุนไปอีกด้านเราก็นอนอ่านได้เลย you know แล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็มีเอ่มคีย์บอร์ดใดๆแต่ว่าอันเนี้ยมันมันเก็บได้อะก็เก็บแล้วก็โอ้ยอันนี้ proudly present มากมันคือไฟของ Philips ในที่สุดก็ได้ซื้อ Philips Hue สักทีหลังจากที่ฟังคนอื่นเขากรี๊ดมาแบบหลายมากๆนะคะมันแบบเปลี่ยนสีได้อะทุกคนมันแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูแป๊บนึงนี่หนึ่งสองสามดู
แบบเข้าใจป้าตอนกลางคืนเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างเงี้ยเราก็แบบอ่านหนังสือในไฟที่แบบดูแฟนตาซีอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกว่าเราอยู่ใน fantasy novel แล้วก็มีสิ่งนี้ที่อยากจะอวดในช่วงนี้ก็คือก็ช่วงนี้อินระบายสีนิดหน่อยเพราะว่าเออไม่เครียดดีแล้วก็ได้กลับมาใช้ skill เด็ก art ที่ไม่ได้ใช้มาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะด้านซ้ายคือ reference ของเขาด้านขวาคือที่พิมวาระบายที่เลือกหน้านี้เพราะว่าสีมีอยู่แค่นี้นะคะมันมีอยู่แค่แบบสิบกว่าสีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ารูปเนี้ยน่าจะแบบใกล้เคียงสีที่มีที่สุดก็เลยเอามาใช้เออลืมไปแล้วว่าตัวเองวาดรูปสวยเดี๋ยวทำข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะแบบว่าอ่านหนังสือนู่นนี่นิดหน่อยในมุมนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้แอบหิวนิดหน่อยทุกคนพิมวาทำสลัดกินนะคะวันนี้ impulsive เล็กน้อยเพราะว่าตอนแรกว่าจะแบบอุ้ยชิลอยู่บ้านแต่พอดีหมอที่พิมวาแบบสนิทด้วยเขาอยู่แถวนี้พอดีใช่ไหมก็เลยเดี๋ยวจะไปให้เขาจัดการสิวบนหน้าด้วยนะคะ ดูดินี่คือกรีกสลัดสลัดโปรดพิมวาก็คือเอิ่มมันจะเป็นแบบผักที่มัน crunchy หน่อยๆแล้วก็สดชื่นมากนะคะเป็นสลัดที่พ่อชอบทำให้กินนะมันคือใส่เฟต้าชีสอะทุกคนพิมวากินคู่กับซี่โครงหมูย่าง air fryer นะคะ อืม อืมอร่อยว่ะสดชื่นมากอะมันเป็นสลัดที่แบบไม่ขมไม่เลี่ยนนะคะแล้วก็หอมชอบมากเลยอะมันเป็นแบบอะไรที่ refreshing มากยิ่งอากาศมันร้อนๆอย่างนี้เราอยากจะกินสลัดที่มันดูแบบ ไม่ไม่หนักมากใช่ไหมอันนี้คือแบบ go to ของพิมวาบอกเลยว่าไม่ต้องไปหากินนอกบ้านนะคะทำเองอร่อยกว่า
Self care time มาจัดการหน้าที่แพ้ฝุ่นหนักมากๆซะหน่อยนะคะ ช่วงนี้พิมวาแพ้ฝุ่นหนักมาก จนแบบต้องมาให้หมอจัดการนะคิดดูดิ มาหาหมอนุดีคนดีคนเดิมนะคะ ดีใจมากอะคือหมอมาเปิดสาขาแถวบ้านแบบพิมวาขับไปสิบนาทีถึงอะแล้วก็นอกจากสิวนะคะ วันนี้พิมวามาฉีดโบท็อกรักแร้ด้วยโดนพี่แอนเจ้าของแบบอาร์สโบแฟนป้ายยามา คือมันเจ็บมากแต่มันแบบเออเอาเถอะนะเพื่อความสวยเราต้องทน
สำหรับ vlog วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนชอบถ่าย vlog มากเดี๋ยวไว้จะมาถ่ายอีกนะ ก่อนไปนะคะ ขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้ไว้อีกรอบนึงก็คือประกันสุขภาพ Active Health จากไทยวิวัฒน์นั่นเองนะ pimwa ชอบมากนะคะ ทุกคนเป็นแบบ motivation ในการออกกำลังกายของ pimwa ช่วงนี้เลยเก็บแต้ม นอกจากนี้ที่ pimwa ชอบมากก็คือมีสิทธิพิเศษนะคะในแอปไทยวิวัฒน์อีกนะ สามารถแบบไปดู telemedicine ได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบแพ็กเกจตรวจสุขภาพ แล้วก็มีสิทธิ์แบบส่วนลดร้านยาอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถไปเช็คสิทธิ์ในแอปได้ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ในการดูแลสุขภาพของเรานะ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยว pimwa จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใน description ด้านล่างนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะทุกคนสำหรับ vlog นี้เท่านี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่